อ่าสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ วันนี้เราก็มา unbox นะครับ เจ้ารอก spin นะครับ กระแสเดือดนะครับ นี่เจ้ารอก spin กระแสเดือดนะครับ ดีไซน์โคตรเทพ ดูเสียงลั่นๆครับ เสียงลั่นๆครับ นะ สวยมากตัวนี้นะครับ ควักขึ้นมานึกว่าถือ Stradic เอส ดับเบิลยู มาครับ ตัวนี้ได้ body ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับ แข็งแรงทนทานไม่ต้องกลัวการบิดตัวนะครับ ใครที่ เคยใช้พวกรอกที่ขามันเป็นกาไฟนะครับ เวลาเราโดนเกมใหญ่นะครับ ขามันจะบิดไปบิดมานะครับ ตัวเนี้ยทาง Lito นะครับ ตัวนี้เป็นรอกตัวปี สองพันสิบสาม เลยนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายทามาย่านะครับ หรือว่าของแบรนด์ Lito นั่นเองนะครับนะกับเจ้าทามาย่าโคแมน คอแนนอะไรเนี่ยนะ ผมก็เรียกประมาณนี้แหละ เรียกโคแมนแล้วกันนะครับ นะ แต่งเสียงลั่นๆครับ สวยมากนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย body อลูมิเนียมครับ นี่ครับ เป็น เป็นแกนกลางมาเลยนะครับ ฉะนั้นแข็งแรงแน่นอน ไม่ต้องกลัวแบบกลัวขารอกหักนะครับ แขนครับ ระบบเกลียวครับ ซี เอ็น ซี ทั้งชิ้นครับ โห หมุนอย่างนิ่ม หมุนอย่างนิ่มครับ นะ spool แต่ง spool แต่ง แต่งเสียงให้แล้วครับ หวาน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  เบรกแน่นตึบนะครับ อ้าว เดี๋ยวเรามาอ่านสเปคคร่าวๆกันนิดนึงนะครับ ก็ อี พี นี้ลูกค้านะครับ ที่ซื้อล็อตแรกไปก็ถามมาเยอะ พี่เปลี่ยนสลับแขนซ้ายขวาได้ไหมครับ อ่า ผมถนัดหมุนขวาครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอ่านสเปคคร่าวๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น metal gear เป็นเฟืองตัวใหม่ล่าสุดจากค่ายทามาย่านะครับ เฟืองจะแข็งแรงแบบพิเศษเลยนะครับ แล้วก็เป็น body metal นะครับ อลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับ แข็งแรงไม่บิดตัวนะครับ spool แต่งมาพร้อมกับกิ๊กเสียงลั่นๆนะครับ ลูกปืนห้าตลับนะครับ ในนี้มีลูกปืนนะครับ เพื่อป้องกันสายตีเกลียวนะครับ แล้วก็ arm roller นี้ใหญ่มาก บีบนี่ไม่อยากจะเข้าเลยนะครับ แข็งถือว่าแข็งใช้ได้นะครับนะ แข็งมากปึ๊บปึ๊บล็อกเลยนะครับ เบรกเป็น super drag นะครับนะแขนความจริงซื้อชุดแขนอย่างเดียวนะครับ ชุดแขนอันนี้ก็เกือบเก้าร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสลับซ้ายขวากันนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ารอกตัวนี้เป็นระบบแขนเกลียวนะครับ ระบบแขนเกลียวนะครับ ให้เราจับคอรอกเอาไว้นะครับ แล้วก็หมุนถอยหลัง หมุนถอยหลัง เห็นไหมมันจะพับได้ เวลาเราจะกลับบ้านแล้วก็พับเก็บ นะครับ ก็หมุนถอยหลังเลยครับ จนแขนหลุดออกมานะครับ นี่แขนเกลียวใหญ่มาก หมุน ฝาครอบด้านนี้นะครับ นะ แนะนำเวลาจะเปลี่ยนซ้ายขวาไม่ต้องไปยืนเปลี่ยนริมบ่อนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรกันนะครับ เราไปเปลี่ยนริมบ่อบ้าง เปลี่ยนบนเรือบ้างอย่างเงี้ยนะ ไม่จำเป็นนะครับ เปลี่ยนจากบ้านให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เอาแขน นี่นะ ผมแนะนำนะครับว่าให้เสียบเข้าไป แล้วหมุนช้าๆนะครับ ค่อยๆหมุนก่อนนะครับ เดี๋ยวเกลียวมันจะเข้าไปเองนะ บางคนเสียบเข้าไปแล้วก็หมุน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  แล้วก็จับคอรอกนิดนึง ล็อก เสร็จแล้ว นี่ครับ เปลี่ยนเป็นหมุนขวาเรียบร้อย พร้อมใช้งาน พร้อมลุยนะครับ ดีไซน์เทพๆนะ เสียงลั่นๆนะครับ มีสองเบอร์นะครับ ที่ผมถืออยู่นี่คือเบอร์ สี่พัน นะครับ ก็จะเป็นงานครอบคลุมการใช้งานนะครับ พวก jigging นะครับนะเดี๋ยวผมแยกก่อน พวก jigging นะครับ แข่งสวายตกหน้าดิน งานงานรวมๆสำหรับเบอร์ สี่พัน นะครับ ก็เป็นเบอร์ครอบจักรวาล cast เหยื่อชายฝั่งนะครับ cast อินทรีนะจัดเบอร์ สี่พัน ได้เลยครับ ตัวนี้จุสาย พี อี สอง ให้ลูกค้าอยู่ได้ประมาณ สองร้อย เมตร แต่อยู่ที่ยี่ห้อสายด้วยนะครับ อ่ามาเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เบอร์ สองพัน นะครับ หลายคนถามว่าพี่เบอร์ สองพัน มันเล็กมากเลยไหมครับ ผมกลัวมันจะเล็กเกิน นี่ครับ ให้ดูเลยเปรียบเทียบขนาดครับ เบอร์ สองพัน นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าขนาดเนี่ยมันไม่เล็กนะครับ ขนาดมันอ่ะประมาณ shimano เบอร์ สองพันห้าร้อย ถึงเบอร์ สามพัน เลยนะครับ ซึ่งใครที่อยากได้รอก light jig ตัวไม่ใหญ่นะครับ หรือใครที่จะไปตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับ ใครที่จะไปตกพวกปลาเก๋าใหญ่ๆ ใส่กับคันสัก สิบ ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบห้า สิบห้า สามสิบนะแนะนำตัวนี้เลยครับ เสียงลั่นๆเหมือนกัน หรือว่าใครจะเอาไปสปิว ใครจะเอาไปแข่งสวายได้หมดได้หมดนะครับ ก็เปรียบเทียบขนาดให้ดูนะครับ เบอร์ สี่พัน กับเบอร์ สองพัน นะครับ ต่างกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เบอร์ สองพัน เห็นไหมครับ อ่าอันนี้เบอร์ สองพัน อันนี้เบอร์ สี่พัน นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเทียบกับ shimano เบอร์ สามพัน แล้วกันว่าขนาดมันเท่ากันไหม คลิปนี้เร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมาก นี่ผมเปรียบเทียบให้ดูเลย นี่ครับ อันนี้ shimano เบอร์ สามพัน นะครับ อันเนี้ย ทามาย่าเบอร์ สองพัน เห็นไหม ขนาดมันเท่ากันเลยอะครับ เรียกว่าใกล้เคียงเลยนะครับ ตัวนี้อาจจะประมาณสัก ผมว่าเบอร์ สองพันห้าร้อย นะ ประมาณเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ อ่า ถ้าเทียบกับ shimano นะ โอเคนะ หายข้อสงสัยนะครับ ว่าพี่เบอร์ สองพัน ผมกลัวมันเล็กไป ผมจะเอาไป jigging มันจะไหวไหม ผมจะเอาไปแข่งสวาย มันจะไหวไหม สบายครับ สบายครับ บอกได้เลยนะครับ ใส่กับคัน พี อี หนึ่งสาม นะครับ หรือว่าถ้าใครจะไปตีเหยื่อปลอมก็ใส่กับคันสัก สิบ ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบห้า สวยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เรียกว่าเด็ด เรียกว่าเด็ดนะครับ ออปชั่นแน่นๆ เสียงลั่นๆ อ้าว โอเค เหมือนเดิมนะครับ ผมได้มาเพิ่มเติมอีกประมาณ สิบ กว่าตัว เบอร์ละ สิบ กว่าตัวนะครับ ฉะนั้นใครสนใจนะครับ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง สุขุมวิท แปดสิบห้า นะครับผม ไม่อยากให้พลาด โอ้ ลืมราคา เบอร์ สองพัน นะครับ เห็นสวยๆ ออปชั่นแน่นๆ ขนาดนี้นะครับ เสียงลั่นๆ แบบนี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาท เก้าร้อยห้าสิบ บาท เบอร์ สี่พัน ครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ มาอีกประมาณเบอร์ละ สิบ กว่าตัว ฉะนั้นใครตามหาอยู่ ผมแนะนำว่ารีบจัดด่วนๆ นะ โอเค ผมคงต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ